มางาน
พาแม่มาออกงาน
ฟังเขา
เอาเอาเอาจริงๆ
โพสต์ก่อนอ่ะโพสต์ก่อนเลย
เอาจริงๆคู่นี้เป็นแบบสายม่วนเหรอคะคุณแม่เป็นแบบสายม่วนฮาฮาหรือไง
เป็นสายฮาอยู่แล้วค่ะตั้งแต่แบบเออเขาเรียกอะไรเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่า อ่า
เลี้ยงลูกแบบเพื่อนไง
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ลูกเราหล่อโด่งดังมีชื่อเสียงรู้สึกไงบ้างคะภูมิใจ
ก็ภูมิใจนะคะ ก็ยังเป็นคนเหมือนเดิม
ทำไมอ่ะ เออค่ะแต่ว่าวันนี้โครงการออกงานอ่ะกิจกรรมเป็นไงบ้างคะน้องโฟร์ทเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ
ครับก็กิจกรรมเป็นกิจกรรมวันแม่ครับก็เป็น Mother's Day ครับ
ค่ะ
ใช่ก็เป็นแบบห้าง
เออ
Robinson เขาก็จะจัดกิจกรรมวันแม่วันนี้ก็จะมีเวิร์กช็อปกิจกรรมทำแบบเทียนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าค่ะ
ครับ
กับแม่
ครับอ่ะอย่างแม่ครับ
ชื่อชื่องานว่า Mother's Day
Mother's Day
ให้รักสี่บาท
จ้ะ
Robinson Mother's Day
ให้รัก
นี
อ่า
สี่บาท
่
อ่ะแม่พูดก็ได้แม่พูด
ต้อนรับ เดือนแห่งวันแม่
Robinson Mother's Day
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ Mother Day
อะไร อะไรอ่ะ
Mother's Day
อ่ะอย่างปกติแม่เดิน Robinson อะไรอย่างงี้บ่อยไหม
ฉันไม่มี accent เพราะเป็นคนอีสาน
ปกติเดิน Robinson อะไรอย่างงี้บ่อยไหมแม่ซื้ออะไรเป็นพิเศษ
จริงๆนะแม่มาบ่อยมากเลย
ช้อปปิ้ง
นี่
Robinson เนี่ยสาขาเนี้ยเออแต่ไปได้
เออ
อ่า
ทุกสาขาแต่ก่อนก็มีที่เสาวรีด้วยนะแม่เดินตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
อ่า อ่า
Robinson อ่ะ
ค่ะ
เออ
โหไว้ด้วย
แล้วมาบ่อย
ค่ะ วันนี้ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันด้วยไหมคะน่ารักน่ารักเห็นรูปเห็นภาพอะไรเงี้ย
ก็สนุกดีค่ะ
ส่วนส่วนใหญ่ก็มีกิจกรรมแบบนี้กันไหมคะที่บ้าน
อ่า ไม่มีครับไม่ค่อยทำอะไรพวกนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวไปกินข้าว
ค่ะ
ทำกับข้าวค่ะ
ใช่ส่วนใหญ่จะทำกับข้าวกินกัน
อ่า อ่าอ่า เอาแม่ฝากหน่อยฝากหน่อย Robinson มา
ก็ฝากหน่อยนะคะ
ขายของแล้วแม่ขายของ
เออขายของเออ
เออ
ขายของ
ไปซื้อเลยจ้ะจะซื้อเลยตอนนี้เออลดทุกอย่างเลยวันแม่เออ
เออเออ
ค่ะ
Robinson ดีทุกอย่าง
อ่า
เลิศ
ถูกทุกอย่างไปเลยจ้ะ
เออ
อ่ะใครจะไปบ้างยกมือขึ้นดิเอาไป
เออ
อ่ะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ใช่ไหมเมื่อกี้ก็มีน้องคนหนึ่งไปช็อปตุ๊กตามา
นี
อ่า
เออ
ซื้อ่มาให้โฟร์ทด้วย
เออ
น่ารัก
เออ
อ่ะอย่างอย่างวันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกของคุณแม่แต่คุณแม่ไม่ตายใหม่
เออ
ไม่ตายค่ะ
แม่เออครั้งแรกของแม่แม่เป็นไงบ้างความรู้สึก
ไม่จะตาย
มันมีมัน
ตื่น
เพราะแม่
มีเสียงไหมเนี่ย
เต้นไหม
แม่
ฮะ
เอาจริง
อะไรนะ
แม่แบบ
สวยอ่ะอยู่แจ๊กกะลินอ่ะ
ว่า
อ่ะแม่
ตื่นเต้นไหมแม่อะออกงานครั้งแรกเอากันจริงเลย
อ่ะแม่
เอาจริงๆนะ
อืม
ตื่นเต้นนิดนึงตอนแรก
เออ
แต่ตอนนี้รู้สึกได้พูดน้อยไง
อ่า
โอ้
ไม่รู้
แม่พูดน้อยก็หรอ
แม่พูดน้อยอ่ะแม่ยังไม่ได้พูดเลยอ่ะ
เออเอาเอาโพสต์คุณแม่ให้กี่คะแนนคุณแม่วันนี้ออกมาวันเนี้ย
ผมให้สิบเลยอ่ะ
นี่
เต็มกราฟเลยอ่ะฮะแค่ร้อยเลย
เป็นการ
ยังอยากพูดไม่หมดเลยพูดแบบ
นิดเดียว
นิดเดียว
เออใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ก็คือค่าตัวให้คุณแม่หมด
อ่ะ
ก็ให้หมดนะ
ให้หมดอ่ะให้หมด
เออ
ค่ะแล้วปก
ให้หมดเพราะแม่ยึดบัญชีไปแล้ว
อ่า
เออ
ไงล่ะ
แม่พูดความจริงหมดเลย
ไงล่ะ
พูดความจริงหมดเลย
ไม่มีการอะไรเลย
ไม่มี
เออ
ซึ่งปกติเป็นอย่างนี้อยู่แล้วบ้านนี้
เออ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขายกให้แม่เสร็จเขาก็ลืม
อ่า
เออ
วันก่อนเอาเงินใส่ตู้เซฟถามแม่เงินหายไปไหนเออจะรู้เงอะอะไร
ค่ะ
เออ
อาจจะพูดถึงความรักความผูกพันในวันแม่เป็นไงบ้างคะแบบว่าเอาแบบภาพสวยงามเหมือนส่งเรียนความครัวแม่เอาแบบว่า
อ่ะ
ยังไงนะคะเอาเอาสวยหรือเอาตลก
เอาสวยเอาสวยแม่อยากได้สวยบ้างแม่มองกล้องรวมๆหน่อยนะแม่เออเออ
เอาอยากได้สวย
ไม่เขาให้พูดไม่ได้ให้มองกล้อง
หมายถึงพูดพูด
เอออ่ะแม่รู้สึกยังไง
ไม่หมายถึงพูดถึงโฟร์ทเหรอ
เอางี้เอางี้แม่
ใช่ใช่ความรักความผูกพันของแม่ลูกคู่นี้เอาแบบเอาแบบ
อ๋อ
สวยงามแม่อ่ะ
เอาแบบสวยงามเหรอเออแต่มันก็สวยงามทุกวันนะ
นี
อ่า
่
อ่ะเรารัก
โอ้ก็เขาน่ารักทุกวันไง
เออเอางี้แม่คือแม่
อ่า
แล้วก็โอนเงินทุกเวลา
ว้าว แม่ภูมิใจในตัวลูกคนนี้ขนาดไหนที่มาถึงวันนี้แล้ว
ภูมิใจมากนะคะ
ครับ
อ่ะอันนี้ภูมิใจมากเลยเพราะเรื่องเรื่องภูมิใจก็แบบไม่ไม่ใช่แค่แม่ทั้งครอบครัวเลย เป็นเด็กดีด้วยโค้ดอะเด็กดีมากแต่โตมาก็ดื้อกับแม่นิดหน่อย เถียงเก่ง
หล่อ หล่อไหมคะลูกแม่
อะไรนะคะ
หล่อไหม
หล่อสิจ๊ะ
นี
นี่
ลูกฉันไม่หล่อแล้วใครจะหล่อ
เออ
หล่อมากด้วย
เอาแม่พูดความในใจถึงโฟร์ทหน่อยวันนี้แบบวันนี้วันแม่อ่ะต่อหน้าสื่อไปเลยแบบที่ไม่เคย
ก็ ก็ ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กอ่าเด็กจนโตเนาะโค้ชเป็นแบบไหนก็เป็นโค้ชแบบนั้นจิตใจดีเหมือนเดิมแค่แบบเขาโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
ครับ
เหมือนกับพอพอมันโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็อยากให้เขาใช้แบบ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เวลาคบคนหรืออะไรเงี้ยให้ดูให้เลือกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ว่าตอนนี้โดยรวมแล้วโค้ชก็ดีทุกอย่างอยู่แล้วค่ะด้วยนิสัยด้วยทุกอย่างของเขาเนี่ยค่ะแต่อาจจะแบบ นิดนึงแบบว่า ขี้เกียจพูดไปหน่อย
ขี้เกียจพูดไปหน่อย
พูดน้อยไปหน่อย
พูดน้อยไปหน่อย
อาจจะพูดเยอะขึ้น
ครับอ่ะโฟร์ทบ้างครับบอกคุณแม่เลยวันนี้ ไม่เคยที่ไม่เคยบอกคุณแม่มาก่อนเลย
ความในใจเออ
ไม่เคยบอกคุณแม่ใช่ไหมก็
รักแม่ขนาดไหน
ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับผมแม่ผมเลี้ยงดูผมมาใช่ไหมก็รู้สึกว่าเขาทำงานหนักเขาแบบเออสู้มาเพื่อผมอะไรเงี้ยแล้ว
หนักจริงนะ
ใช่
แบกเธอนี่แหละหนักตอนเด็กๆอะ
อืม
นั่นแหละก็แบบทำงานหนักทำนู่นนี่นั่นเพื่อผมมาตลอดอะไรเงี้ยดูแลผมตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่แบบเออผมอยากสลับกันบ้างอะไรเงี้ยอยากดูแลแม่บ้างอะไรเงี้ย
ครับ ก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
ใช่ครับก็พยายามเป็น
มีมีความฝันไหมคะที่อยากทำคุณแม่แบบ
อ่าความฝันแหละครับความฝันก็อยากดูแลครอบครัวให้ได้อะไรเงี้ยอยากให้อ่าครอบครัว มีความสุขที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
ค่ะ วันวันแม่มีอะไรให้คุณแม่ไหมคะ
วันแม่มีอะไรให้คุณแม่เหรอครับ
ไม่อยากได้อยากได้แต่เงิน
เออผมจะโอนเงินให้
แม่
สัก
อะไรนะ
สามสิบล้านเลยมั้ยอย่างเงี้ยมาไปอย่างเงี้ย
รู้ดาราคนอื่นเขาบิตคอยนะแม่
เพราะว่าเงินไปซื้อเอาเองไง
อ๋อ
ซื้อมาไม่ถูกใจ
อ๋อแม่อยากได้อะไรวัน
ใช่ก็
อยากได้เงินก่อนแล้วจะไปช็อปที่
แม่อ่ะ
Robinson ตอนเนี้ย
อ่
อ่า
อ๋อ
า
โอนมาก่อนตอนเนี้ยตั้งห้าแสนแล้วเดี๋ยวฉันโยกไปเลย
ให้ได้หมด
ห้าแสนนะแม่
อ๋อ
โอ้ของเยอะนะเธอวันเนี้ย
เออ
ลดราคา
แล้วเราปกติน้องโฟนให้คุณแม่เป็นประจำอยู่ไหมคะ
ให้ให้บ่อยค่ะแม่ขอทีหลักแสนนะมันเหงื่อตกเลย
เออ
โอนเป็นล้านก็โอนแล้วก็เหงื่อตกแล้วก็ถามว่าว่าขอตังค์ใช้หมดแล้วเหรอแม่เออหมดแล้วดิไม่หมดจะขอเหรอเขาตกใจเลย
เป็นไงล่ะนี่ทำงาน
อย่างแม่เป็นห่วง
ทำงานนี่คนทำงานนี่คนใช้ตังค์เนี่ย
เออแม่
โอนไวตอนไลฟ์นะตอนไม่ไลฟ์ไม่ค่อยโอน อะไรนะคะ โอ้ยหล่อเทพบุตร
เป็นไงล่ะ
แต่เวลาจะไม่โอนนะ
เออ
แม่ยังห่วงอะไรน้องอยู่ไหมคะตอนนี้สุขภาพไหม
ก็ห่วงเรื่องสุขภาพค่ะตอนนี้แบบว่าทำงานหนักเวลาพักผ่อนน้อยอะค่ะอยากให้เขา แล้วก็เรื่องเรียนด้วยค่ะหมายถึงว่าแบบเรื่องทำงานกับเรียนใช่ไหมคะแล้วเขาพักผ่อนน้อยมัน เขาเรียกอะไรมันยังไม่ balance ยังไม่ลงตัวนะ แล้วมันแบบต้องให้เขาจัดแจงดีๆอะไรเงี้ยแล้วเรื่องสุขภาพด้วย
ครับ โค้ชรักห่วงอะไรคุณแม่ไหมครับ
เอ่อไม่ห่วงครับก็รู้สึกว่าเขาดูมีความสุขดี ในทุกๆวันครับ
มาดูจอยเนาะ
เออจอย
ใช่ก็ไม่ไม่ห่วงอะไรมากครับ
ไม่ดูจอยดูอ้วนจอยแปลว่าผอม
จอย
อ๋อได้จอย
เออจอย
โอ้ยได้มุก
พูดเล่น
เป็นไงล่ะ
แม่นี่ไม่ตาย
โดนไปหนึ่งมุก
แม่ก็คือขี้เล่นแบบนี้ตลอด
จริง
ใช่บางทีก็เล่นที่ใช่ไหมแม่
หรอ
เอ้ย
อันนั้นตอนแก่
เอาแต่แต่ตอนนี้ก็คือแม่คนดู TikTok คนแบบเป็นยุคเป็น TikToker ท่านหนึ่งแล้วเหรอ
เออแม่แจ้งเกิดแล้วนะเนี่ยเออ
อ่าใช่ไหมอ่าไหนพูดดิ
แม่ต้องเต้นแล้วแหละติ๊งติ๊
ใช่ไหมแม่
ไหนบอกไม่ได้พูดเอา
งติ๊งติ๊งติ๊ง
แม่ไม่ได้สายเต้นแม่สายเมาส์สายมอย
พูดหน่อยดิเอา
เออ
โอ้เต้นไม่ได้เต้นไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
วันหลังก็คือรับงาน
แต่ว่าพูดได้พูดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงสี่แปดชั่วโมงอะไรได้หมดสามวันสี่วันได้หมดไม่มีปัญหาพูดได้ตลอด
ตอนแม่ไลฟ์โพสต์ที่สองนาสาม
ตอน
ใช่ไหม
อาจจะใช้แอคอีกแอคมาสองแม่ก็ได้
นะครับ ส่องส่องส่องก็ดูเรื่อยๆครับ นะครับ
พูดมา
พูดไปเรื่อย
อ่ะแม่มีความฝันอยากให้น้องน้องโฟร์ททำอะไรไหมคะแบบโตขึ้นแบบอยากเป็นอะไร
ตอนโตเหรอคะ
โตกว่านี้
เอ่อตอนนี้เขาเรียนนิติใช่ไหมคะก็อยากให้แบบว่าบริหารเวลาแล้วก็เรียนให้จบก่อนเสร็จแล้วก็โตขึ้นก็ เปิดบริษัทกฎหมายดีไหม
อ่า
เออ นะ ดีไหมหรือจะเป็น
ได้ ได้
ยังไง
นะ
อยากทำอะไรอะอะไรก็ได้ที่เขาชอบแม่ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า เขาจัดการตัวเองเก่งอยู่แล้ว
นี่แม่ เดี๋ยวเมาส์ให้ฟังเลยแม่ผมอยู่อยู่ดีวันหนึ่งมาใช่ไหมผมก็เรียนนิติใช่ไหมปกติอะไรเงี้ย
เออเออ
ดูดิชิดใหม่
แล้วอ่านี่อยู่ชิดๆมาด้วย
นี่เป็นไงดาราสาวอ่ะต่อต่อ
เรียนนิติอยู่ดีใช่ไหมผมก็นั่งอยู่โซฟาแล้วผมก็เหมือนแบบทำอะไรสักอย่างดูทีวีไหมครับเขาบอกว่า โฟร์ คือเมื่อคืนแม่ฝัน ว่าโฟร์อ่ะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
เอออันนี้เรื่องจริงนะ
เป็นเรื่องอะ
ทำไมอ่ะ
อันนี้ไม่ได้โม้อันนี้แม่แม่ฝันจริง
แล้วบอกว่า
โอ้แล้วแม่ฝันแล้วแบบมันลืมแล้ววันนั้นแต่ว่าตื่นมาเฮ้ยโฟร์ทเป็นนายกเมื่อไหร่วะอ๋อเรียนจบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยไง
อ่า เออ
เออเพราะว่าแม่บอกว่าเออโฟร์ทแบบว่าถ้าโฟร์ทเรียนกฎหมายใช่ไหมและใช้กฎหมายอ่ะให้มันถูกต้องและยุติธรรมแล้วก็มาใช้ถ้าโฟร์ทโตขึ้นนะโฟร์ทโตขึ้นแบบอายุสัก
เออ
สี่สี่สิบสี่สิบอะไรเงี้ยมันมีวุฒิภาวะทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยอาจจะใช้กฎหมายมาช่วยเหลือคนที่แบบว่าไม่รู้กฎหมายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแม่ไม่อยากให้ฟังเออจริงๆแม่ก็จะไปเรียนด้วยนะเรียนกฎหมายตามโค้ชไง
เออ นี่เป็นไง
อืม
แล้วโฟร์ตอบแม่ว่าอะไรแบบว่าพอแม่ฝันแบบนั้นโฟร์ตอบไปว่าไง
ไม่แม่ก็แม่ก็บอกว่าอะไรแม่อะไรของผมบอกว่าเอ้ยอะไรแม่อ๋อจริงๆนะโฟร์ทเป็นได้นะนายกรัฐมนตรีอ่ะเออ
จริง จริง
อ่ะเนี่ย
ดูดวงเลย
พูดอีกแล้ว
เอาเป็นเรื่องแล้ว
เอามือพักมา
เออดูดวงอีกแล้วอ่ะ
นี่
เออ เออ
เรื่องจริงนะจำไว้นะวันนี้นะวันที่เท่าไหร่วันที่สิบ
พาดหัวแล้วนะ
สิบ
สิบ
เดือน
สิงหาคม
สิงหาคม
แปด
สองห้าหกเจ็ด
สองห้าหกเจ็ด
เออ
อีกยี่เอาสามสิบปีมาแล้วกันอ่ะอ่ะกลับมา
เอ อ พาดหัวข่าวแล้วนะ
อะไรนะ
แม่ปุ๋ยอยาก
แม่ฝันอยากเห็น
มาจาก
ถ้าแม่แล้วอย่ามาหาฉันนะเพราะฉันเหนื่อย
โฟร์ทเป็นนายก
เออ
ฉันอาจจะไม่อยู่แล้วสามสิบปี
อ่ะ เออ
นะคะแต่ว่าอันนึง คือมีคนแบบว่าแชร์ภาพน้องโฟร์ทสมัยเด็กแบบหล่อมากเลยแม่รู้สึกบ้าง
ตอนเด็กเหรอคะ
โอ้ยหน้าตาจิ้มลิ้มอะไรเงี้ย
เออก็มาจากแม่นะลูกคนนั้น
เออ แม่ช้อนก่อน
ก็คือเลิศเนอะแม่เนาะ
เออแต่มีจริงๆมีรูปเยอะเออจะเล่าเล่าได้ไหมจะนานไหม
ก็คือแบบ ได้ได้ประมาณนึงประมาณนึง
ประมาณนึงใช่ไหมเดี๋ยวกระชับก็เร็วเนาะจริงๆ
ประมาณ
เออ
แม่มีรูปเยอะมากนะเออแต่ว่าวันนั้นอะที่บ้านเราไฟไหม้
ไม่ด้วย
ไฟไหม้ด้วย
แล้วแม่ กล้องอ่ะอันใหญ่แล้วแม่ถ่ายรูปโป๊ตั้งแต่เด็กตั้งแต่ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะเออโป๊โตเลยพอเสร็จทีนี้บ้านอ่ะข้างบ้านไฟไหม้ตกใจแม่หยิบกล้องของทุกอย่างเลยใส่ลังแล้วแม่ไปทิ้งไว้หน้าโรงงาน เออแล้วเกิดไฟดับแล้วแม่ก็ลืมไปเอากลับไปดูกล้องหาย
อ่า
รูปหายเลยเออแล้วแม่ก็คิดว่าโอเคถ้าใครมาคืนกล้องฉันฉันจะให้เงินเธอแต่ไม่มีใครมาคืนเลย
เออ
โอ้ก็เลยหายไง
อ๋อเขาเก็บไว้ดู
เออแต่ถ้าเอาตัวนั้นไม่หายนะเยอะกว่านี้ลูกเธอ
เยอะกว่านี้อีก
แต่แต่ลูกเราก็หล่อนะแม่เนาะ
เออ
ตอนเด็กก็น่ารักน่ารัก
ตอนนี้ก็น่ารัก
ตอนนี้ก็มันหล่ออยู่นะ
นี่
ใช่เห็นตั้งแต่เด็กเลยอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้ไม่ได้พูดโอเวอร์นะ เรื่องจริงเลยเพราะว่าแม่ตั้งไว้ตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วไง เออว่าโอเคตุ๊กตานะมึงอะไรเงี้ย
เออ
เออ
แม่
เกิดเกิดตอนตอน
แม่เหลียวมาก
ตอนแม่ตอน
แม่เหลียวไปท้อง
ตอนแรกถ้าไม่มานี่นะเกาหลีจ้ะ
เออ
เออเป็นไงวะ
ติดติดที่นี่ไม่ไป
เออไอ้อย่างเด็กคนอื่นข้อออกมาร้องแม่คนนี้ร้องว่า
อันนี้เหรอ
เอาชงให้แล้วเนี่ย
อันนี้ก็แวบกัน
แม่
ตอนท้องมีฝันนะว่าแบบอะไรฝันฝันไม่เล่าในไลฟ์แล้วกันเดี๋ยวยาว
โอ้
ให้กันติดให้ติด
อ่ะอ่ะ
แม่
แล้วถ้าไปดูต่อดูที่ไหนนะถ้าถ้าไปฟังต่อ
ไปดูต่อไปเลยไปเลยเลยต่อต่อของแม่เลยไปเลยสิบสองวันที่สิบสอง
ชื่ออะไร ชื่ออะไรแม่
เจอกัน มัมมัมโฟสมัมโฟส
TikTok แม่
มัมโฟสยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงคือมันนั้นจะยี่สิบสี่ชั่วโมง
มัมโฟสสี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยววันแม่ขอขอขอน้อยกว่ายี่สิบสี่
แล้วแล้วพรุ่งนี้วันแม่จะมีให้ดอกไม้ดอกมะลิอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ตอนตอนเด็กๆมีนะคะก็จะมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่ไม่ต้องดอกมะลิก็ได้เอาเงินมาก็พอเออ เออ โอนก็ได้จะได้ไม่ต้องเปลือง เธอให้มารอบคอนเสิร์ตอ่ะยังไม่ได้แกะเลยเธอ เออ เออฉันบอกจะแกะยังไงวะเนี่ยเยอะ
แม่
ใช้ลำบากใช้ลำบาก
มากเลย
เอา
ใช้แล้วปาก
วันแม่มันต้องมีกิจกรรมซึ้งใจอะแม่วันวันจันทร์ไม่มีอะไรแบบซึ้งใจเลย
มีมีก็เดี๋ยวจะไปร้านข้าวเนาะจะไปร้านข้าวร่วมกันกับครอบครัว
กอดกันถ่ายรูป
ถ่ายรูปจะถ่ายหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเขา ดังแล้วไงค่อย
นะ
ไม่ค่อยให้ถ่ายเท่าไหร่เฮ้ยอย่าถ่ายฉันฉันไม่ได้คนเลยเนี่ย
แต่ แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเป็นหนุ่มแล้วไงไม่ให้แม่หอมแล้วเมื่อกี้เออ
ตอนเด็กๆก็ทำเงี้ย ทำหน้าแกตอนเด็กๆอ่ะ
เออ
แล้วก็พูดเพราะนะแม่ครับแม่ครับอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเป็นหนุ่มแล้วแม่เป็นหนุ่ม
แล้วแล้วตอนเด็กๆตอนตอนนั้นแม่แม่แบบหงุดหงิดอารมณ์เสียใช่ป่ะ
เออ
เขาประมาณเออมันหมดเวลายัง
ได้ เอาเลยเอาที่สบายใจเลยแม่
ได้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 
เวลาเสร็จใช่ป่ะ ตอนเด็กๆอ่ะโฟร์ทอ่ะน้าแม่อารมณ์เสียหงุดหงิดใช่ป่ะเหมือนด่าลูกน้องหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าที่บ้านแม่ขายของไงเสร็จไปเนี้ยแบบแล้วพอเขาเห็นเขาบอกว่าแม่ครับรู้สึกยังไงบ้างครับอะไรเงี้ยเนี่ย
จริงไหมโฟร์ท
จำ
innocent ตั้งแต่เด็ก
จำไม่ได้จำไม่ได้แล้ว
เออ ตอนนี้ไม่ได้
โตมาปัญญาอ่อน
นะครับ
เกิดเราทุกวันในเวลาแบบไม่กอดหอมแม่อะไร
เออไม่ค่อยทำไง นะครับ
เกิดแล้วค่ะหรือว่า
ว่าไม่ค่อยทำเขิน
โตขึ้นไงโตขึ้นไงวัยรุ่นไง คิดออกไหม โตขึ้น
อยากได้ยินแม่ครับแล้วอายุเก้า
อะไรนะ
อยากได้ยินแม่ครับแล้วอายุเก้า
ไม่เดี๋ยวแม่ แม่
วันนี้ขอ
อ่ะโค้ชแม่ครับให้แม่ชื่นใจหน่อยสิแม่ครับ
แม่เขาบอก อันนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ ตัดสินใจก็คือกอดกันก็ happy แล้วเนาะ
อ่ะโอเคประมาณ
อ่ะเอาเป็นว่าก็ ฝากถึงวันแม่หน่อยแม่แบบว่าความรักลูกรักแม่อะไรเงี้ย
อ่ะก็ฝากถึงวันแม่นะคะก็เอ่อก็จริงๆวันแม่เนี่ยสมควรจะมีทุกวันอ่าแต่วันนี้ก็เป็นวันสำคัญสำหรับแบบว่าคนทำงานเนาะลูกๆที่ทำงานเนาะก็ว่างก็พาแม่ไปทานอาหารเนาะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบอกบอกรักแม่เนาะเออก็ก็ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะอยากให้ทุกคนรักแม่ที่มีเวลาก็มาแบบกอด
ใช่แต่ว่าเชื่อทุกคนรักแม่นะ
อ่า
ทุกคนต้องรักแม่อยู่แล้ว
ค่ะ
มีขันเอาปีเข้าไหม
อะไรนะคะ
เรามีมันมีเยอะมากเราฝากแม่ออนไลน์
ฝากมามีเลยเอาไปเลย ไม่ห่วง
แม่ช็อต
เอาไปเลยจ้ะ
ค่ะอ่ะน้องโฟร์ทพูดในฐานะเราลูกกตัญญูอ่ะอยากบอกเยาวชนประชาชนยังไงบ้างว่าเออเราแบบเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างเงี้ยลูก
อ่ะ ครับผมก็อ่ารักแม่นะครับผมให้เยอะนะครับผมใช่ ครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผม
ก็คือรักแม่ได้ทุกวันเนาะ
ก็คือ ใช่รักแม่รักแม่แหละเออใช่เขาก็ดูแลเราเราก็
รักรัก
ดูแลเขาด้วยอะไรเงี้ยเท่าที่เราไหวอะไรเงี้ย
รักแม่แบบผักบุ้งกุ้งนาง
ฮะ
หรือ อะไรนะ
ละครเก่า
อะไรการเรารัก
เอาเป็นว่าก็อาหารตกแล้วเนาะ
จบแล้วประมาณนี้นะครับผมโอเค
ถ้าไม่จบจะยาวนะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังต่อนะครับ
แม่ไม่กอดโชว์สักนิดนึงกันเหรอ
เฮ้ยก็ตอนนี้หน่อยโพสโพสอะไรมาต้องพี่ออฟนี่ลูก
อ่ะแม่ก่อนแม่ โอ้โห หนักมาก
อ่าสองคนสอง ขอโทษนะแป๊บนึงนะอ่าคุณแม่คุณแม่คุณโค้ชโอ้ ทิ้งตัว แกลูกเอารูปหนึ่งรูปหนึ่งรูปหนึ่งอ่ะคนนี้รูปหนึ่ง
โอ้ยแม่อ้วนมาก
หนึ่งนี่นี่นี่ตรงนี้นะแม่